จะเป็นยังไงถ้าเกิดสิ่งมีชีวิตใน Minecraft 30 ตัวกลายเป็นแมว นี่คือผลงานจากนักวาด Graypillow Art มาดูตัวแรกกันนะครับ มันก็คือ monster slime ซึ่งปกติแล้วนะครับ slime ใน Minecraft เนี่ย มันก็จะเป็นก้อนเหลี่ยมๆสีเขียวๆใสๆ แล้วก็ตัวเป็นเมือกๆนะฮะ นักวาดนะครับเขาก็ได้วาดเปลี่ยน slime ใน Minecraft นะครับให้เป็นแมวเหมียว ซึ่งมันก็คือแมวเลยนะฮะ เป็นแมวเวอร์ชัน slime เห็นได้ชัดๆเลยนะครับว่าตัวแมวเนี่ยมีความผสมผสานระหว่างความหนืดและก็ความใสนะฮะ แล้วถ้าเกิดเราไปจับเนี่ยอาจจะย้วยเละได้เลยนะฮะ สังเกตตรงหางนี่คือวุ้น slime หลุดออกมาจากหางนะฮะ อารมณ์ของภาพนี้พอดูแล้วก็รู้สึกได้ถึงความไร้เดียงสาของน้องแมวเลย โดยเฉพาะพวกลูกแมวที่กำลังออกมาเล่นกันท่ามกลางสายฝน บอกเลยว่าผมชอบภาพนี้มาก ตัวที่สองนะครับ Enderman ปกติแล้วนะครับ Enderman ก็จะเป็น monster ที่มีความน่ากลัวนะครับ มีความดุร้าย ตาเรืองแสง เสียงตอนเข้ามาหาเราก็น่ากลัว ชอบขโมยบล็อกใน Minecraft นะครับ แล้วก็ไม่ชอบฝน กลัวน้ำนั่นเอง นักวาด Graypillow Art นะฮะ ก็ได้เปลี่ยน Enderman ตัวนี้ให้กลายเป็นแมวดำที่มีดวงตาสีม่วงนะครับ แล้วก็มีออร่าของ Enderman ไอออร่าม่วงๆเวลาที่มัน teleport นั่นแหละ แล้วก็เพิ่มความเป็นแมวขี้ขโมยนะครับกำลังขโมยบล็อกหญ้าเลย ใส่ความดุร้ายขู่จนตัวโก่งเข้าไปให้เจ้าแมวดำ แล้วก็นิสัยเกลียดฝนเหมือนกับ Enderman นะครับ แล้วก็เหมือนแมวทั่วไปด้วย ซึ่งเป็นแมวที่มีความเป็น Enderman มากๆเลยนะครับ ผมชอบการถ่ายทอดลักษณะนิสัย Enderman ให้กลายเป็นแมวมากเลย ตัวที่สามนะครับ มันคือวัว วัวใน Minecraft นะครับ มันก็คือวัวนั่นแหละ ลักษณะเด่นของวัวเนี่ยก็คือลายบนตัวมันนะครับ ถ้าไม่มีลายวัวนี่คือดูไม่ออกแน่นอนว่าเป็นวัว และนี่ครับทางนักวาดเขาก็ได้วาดแมววัวมานะฮะ วัวที่กลายเป็นแมว หรือจะบอกว่าเป็นแมวที่ลายเหมือนวัว แต่นี่ฮะแมวทั่วไปมันไม่ค่อยกินหญ้าอย่างนี้กันนะฮะ เพราะงั้นนี่คือวัวแน่นอนนะฮะ วัวที่กลายเป็นแมว มาดูตัวที่สี่และตัวที่ห้ากันฮะ มันคือ skeleton นะฮะ monster โครงกระดูกถือธนู หาพบเจอได้ทุกคืนเลยเจ้าตัวนี้ แล้วยิงธนูอย่างแม่นเลย อีกตัวหนึ่งนะครับ skeleton เหมือนกันแต่ว่าสีดำ เป็น wither skeleton สีดำนะครับโครงกระดูกสีดำแล้วก็ถือดาบ นักวาดนะครับก็ได้เปลี่ยน skeleton ทั้งสองตัวนะครับให้กลายเป็นแมวสฟิงค์ลักษณะเด่นของแมวสฟิงค์ก็คือเป็นแมวที่ไม่ค่อยมีขนนะครับแมวตัวนี้ก็จะเห็นเนื้อหนังชัดเจนเลยครับแล้วก็ผิวหนังมักจะเหี่ยวย่นซึ่งมันก็ดูมีความใกล้เคียงกับ skeleton ที่เป็น monster กระดูกนะฮะแมวพันธุ์นี้ก็จะแบบว่าเนื้อหนังติดกระดูกเหมือนกัน ตัวขาวนะครับคาบธนูก็คือ skeleton ธนู ส่วนตัวดำนะครับก็คือ wither skeleton กำลังคาบดาบเลยฮะไม่ดาบงออย่างนั้นมั้ยตัวที่หกก็คือ Blaze นะครับหรือว่าเจ้าแท่งไฟที่อยู่ในนรกเป็น monster นะครับที่ร้อนมากๆ แล้วก็ยิงเปลวไฟออกมาได้นะฮะนักวาดก็ได้เปลี่ยนเจ้า Blaze นะครับให้กลายเป็นแมวเหลือง แต่ว่าตรงใต้ท้องแมวนะครับจะเป็นสีออกน้ำตาลเข้มๆ สีแบบเดียวกับเจ้า Blaze เลยนะฮะ แล้วก็ภาพนี้บ่งบอกถึงความร้อนของเจ้าแมวตัวนี้เลยนะฮะกำลังขู่ฟ่อหลังโก่งควันออกตัวแล้วก็มีเปลวเพลิง ถ้าใครไปลูบเจ้าแมวตัวนี้ในตอนนี้นะฮะได้ตัวไหม้แน่นอน ตัวที่เจ็ด Creeper น้องเขียวเพื่อนรักของใครหลายๆคนนะฮะก็จะเป็น monster ตัวสีเขียวนะครับที่ไม่มีเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงระเบิด ก็คือรู้ตัวอีกทีหนึ่งคือโดนระเบิดละนักวาดนะครับก็ได้เปลี่ยนเจ้า Creeper น่ะให้กลายเป็นแมวตัวสีเขียวนะครับดวงตาดูดุร้ายอุ้งเท้ากับหางของเจ้าแมวก็เป็นสีดำเหมือนกับเท้าของ Creeper เลย แล้วก็มีลักษณะนิสัยชอบพรางตัวชอบแอบชอบซ่อนนะครับแล้วก็โผล่มาระเบิดจ้าเอ๋ถ้าวันไหน creeper ได้กลายเป็นแมวนะครับวันนั้นแหละโดนระเบิดกันรัวๆแน่นอนแต่เผื่อใครไม่รู้นะครับ creeper เกลียดแมวนะถ้า creeper กลายเป็นแมวนี่คือได้ระเบิดตัวเองตายแน่นอนตัวที่แปดนะครับ magma slime ก็เป็น monster slime ที่จะอยู่ในนรกเท่านั้นนะฮะลักษณะเด่นเลยก็คือเป็น slime ตัวสีแดงๆนะครับแล้วก็ดูร้อนสุดๆเพราะว่ามันเป็นแมกมาและนี่ฮะแมกมาแมวนะฮะแมวได้กลายเป็นแมกมาไปแล้วนะครับเพราะว่าสีของตัวแมวน่ะสีเดียวกับ magma slime เลยนะครับดวงตาก็เหมือนกับดวงตา magma slime แล้วใต้ท้องนะครับก็ดูเป็นแมกมาที่ร้อนสุดๆไปเลยแล้วดูแมวตัวเล็กครับน่ารักมากมีประกายออร่าความร้อนด้วยนะอย่าให้ความน่ารักหลอกเรานะครับไปจับคือมือละลายแน่นอนตัวที่เก้านะครับวัวเห็ดเหมือนวัวธรรมดาเลยนะครับแค่สีแดงแล้วก็มีเห็ดงอกบนหลังและนี่ฮะก็คือแมววัวเห็ดนะครับก็คือเป็นแมวลายวัวที่มีขนสีแดงแล้วก็มีเห็ดงอกบนหลังตัวที่สิบนะครับมันคือบอส Wither เลยนะฮะเป็นบอสที่เราจะต้องเอาหัว Wither Skeleton สามหัวเนี่ยเป็นวัสดุในการอัญเชิญบอสลักษณะของเจ้าบอส Wither เนี่ยก็จะมีสามหัวนะครับเป็นหัว skeleton แล้วมีแต่กระดูกสันหลังนะฮะเหมือนกระสือเลยแต่พอกลายเป็นแมวนะครับก็คือกลายเป็นแมวสามหัวนะฮะตาสีขาวไม่มีลูกตาเหมือนเป็นแมวไร้วิญญาณแล้วตรงตัวมันก็เห็นซี่โครงด้วยนะคือดูแล้วรู้เลยนี่คือ Wither ที่กลายเป็นแมวนะฮะแต่ถึงจะกลายเป็นแมวก็ยังดูน่าเกรงขามเหมือนเดิมนะครับดูแล้วน่าจะเฝ้าประตูนรกได้เลยตัวนี้ตัวที่สิบเอ็ด Glow Squid นะครับหรือปลาหมึกเรืองแสงเป็นปลาหมึกที่จะเจอได้ตอนอยู่ใต้น้ำลึกนะฮะสีของปลาหมึกเรืองแสงก็จะออกสีฟ้าฟ้าเขียวๆนะฮะแล้วก็มีประกายวิงวับนะฮะแล้วปลาหมึกเรืองแสงกลายเป็นแมวนะครับก็คือแมวสีเดียวกับปลาหมึกเรืองแสงเลยตรงอุ้งเท้าหางแล้วก็ดวงตานะครับประกายเรืองแสงดูเป็นอะไรที่แฟนตาซีสุดๆไปเลยฮะถ้าไปดำถ้ำใต้น้ำลึกแล้วได้เจอแมวตัวนี้ว่ายผ่านนี่น่าจะเป็นอะไรที่วิเศษสุดๆไปเลยตัวที่สิบสองนะครับคือ squid ธรรมดาครับมันคือปลาหมึกในทะเลทั่วไปเลยนี่ครับแล้วพอปลาหมึกกลายเป็นแมวนะครับก็กลายเป็นแมวสีเดียวกับปลาหมึกนะครับสีจะออกน้ำเงินโทนเข้มไปทางดำนะฮะมีความซุกซนกำลังเล่นน้ำหมึกนะสรุปนี่ก็คือแมวหมึกตัวที่สิบสามนะครับ snowman ตุ๊กตาหิมะที่เกิดจากบล็อกหิมะสองบล็อกและฟักทองแกะสลักอีกหนึ่งพอกลายเป็นแมวนะครับก็คือเป็นแมวขนสีขาวนะครับแล้วก็สวมหมวกฟักทองแกะสลักนะครับให้เห็นดวงตาตรงหน้าท้องมีจุดดำๆเหมือนเป็นกระดุมและลายอุ้งเท้านะครับเป็นสีน้ำตาลเหมือนกับมือของ snowman เท่ากับว่าตอนนี้ snowman นะครับได้กลายเป็นแมวแล้วนะฮะตัวที่สิบสี่นะครับ monster สุดน่ากลัว Warden นะฮะเป็น monster ที่เราจะพบเจอได้ตอนที่เราอยู่ในถ้ำเขต Deep Dark ลักษณะเด่นของเจ้า Warden เนี่ยคือตาบอดนะครับตัวสีน้ำเงินแล้วก็ตรงท้องนะครับเห็นซี่โครงพร้อมกับดวงวิญญาณและนี่ครับตอนนี้นักวาดได้เปลี่ยนมันให้กลายเป็นแมวไม่ดิอันนี้ไม่ใช่แมวแล้วอันนี้มันสิงโตชัดๆเลยเป็นสิงโตสีเดียวกับตัว Warden เลยนะครับสีออกน้ำเงิน ดำๆตาบอดนะครับแล้วก็ตรงหน้าท้องนะครับมีลายขนเหมือนซี่โครงแล้วก็มีดวงวิญญาณอยู่ข้างในก็คือไม่ได้ลดความน่ากลัวของเจ้า Warden ลงเลยสักนิดหนึ่งนะครับดูน่ากลัวกว่าเดิมอีกถ้าเกิดใครโดนไอตัวนี้ไล่นะครับผมบอกเลยว่าไม่มีทางรอดแน่นอนนะตัวที่สิบห้านะครับ Iron Golem Golem ผู้พิทักษ์ประจำหมู่บ้าน villager หน้าที่หลักคือปกป้องหมู่บ้านนะฮะลักษณะของเจ้า golem ก็คือมีร่างกายเป็นเหล็กนะฮะแล้วก็อยู่อาศัยมานานต้นไม้ก็เลยงอกบนตัวนะฮะ golem ก็เลยมีเถาวัลย์มีดอกไม้เหลืองๆตามตัว แล้ว golem ก็ชอบดอกป๊อปปี้ด้วยนะฮะดอกไม้แดงและนี่ฮะกลายเป็นแมวไม่ใช่แมวแล้วฮะนี่มันแมวยักษ์ไม่ก็เป็นเสือก็จะมีขนสีขาวนะครับสีเดียวกับเหล็ก Iron Golem เลยนะครับแล้วก็ดวงตาสีแดงเหมือน Iron Golem มีเถาวัลย์มีดอกไม้ขึ้นตามตัวแล้วก็คาบดอกป๊อปปี้ด้วยฮะเนี่ยนิสัย golem เลยดูเป็นผู้พิทักษ์ประจำหมู่บ้านดีตัวที่สิบหกนะครับ wolf หรือว่าหมาป่ามันก็คือหมาเลยนะฮะหมาป่าในป่ามีขนสีขาวแล้วก็ชอบกระดูกนี่พอกลายเป็นแมวนะครับก็กลายเป็นแมวสีเดียวกับเจ้าหมา wolf มีทำหน้าด้วยนะว่ากลางป่ามีป่าไม่มีโดนนะแล้วถ้าเกิดเราไปทำร้ายหมาป่านะครับมันก็จะตาแดงดุร้ายนะครับเหมือนแมวตัวนี้เลยตัวที่สิบเจ็ด Axolotl หรือว่าหมาน้ำนะฮะก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับที่อาศัยอยู่ในถ้ำ Lush Cave มีสีสันที่หลากหลายแต่ว่าตัวสีชมพูหาง่ายสุดและนี่ครับหมาน้ำคือกลายเป็นแมวน้ำไปแล้วนะฮะเออก็คือ axolotl กลายร่างกลายเป็นแมวหลังว่าก็ได้ว่าเปลี่ยนเจ้าหมาน้ำนะครับให้ดูขาเป็นอุ้งเท้าเหมือนแมวนะครับแล้วก็หน้าเหมือนแมวตรงหางยังมีความคล้ายกับเจ้าตัว axolotl อยู่น่ารักมากเลยผมอยากได้มาเลี้ยงสักตัวเลยตัวที่สิบแปดนะครับแกะสัตว์ใน Minecraft นะครับที่ทุกคนจะต้องจับมันตัดขนมาทำเตียงแล้วเจ้าแกะก็มีสีขนที่หลากหลายเลยนะฮะและนี่คือแกะที่กลายเป็นแมวนะครับก็คือน้องแมวขนหยิกนะครับแล้วก็มีตัวที่โดนโกนขนไปแล้วด้วยก็คือเจ้าแมวตัวนี้โดนจับตัดขนทำเตียงเรียบร้อยแต่บางตัวถึงจะไม่มีขนก็ยังมีเสื้อขนแกะให้ใส่อยู่นะฮะตัวที่สิบเก้านะครับชาวบ้าน villager หรือว่า เอ็น พี ซี ก็เป็นชาวบ้านตาสีเขียวนะครับที่พูดได้แค่คำว่าโฮฮ่อฮ่อและนี่ครับชาวบ้าน villager ใดกลายเป็นแมวไปแล้วนะครับเป็นแมวที่คิ้วหนาซะด้วยนะครับเหมือนชาวบ้านเลยและก็ดวงตาสีเขียวนะครับใส่ปลอกคอห้อย emerald นะครับและสีเขียวมรกตนะครับที่เป็นค่าเงินของชาวบ้านและแมวตัวนี้ก็สีเนื้อเลยนะครับหางก็สีเข้มเหมือนกับชุดชาวบ้านและนี่ฮะลุงแมวยักษ์ golem กำลังปกป้องพวกลูกแมว villager มี mod เปลี่ยนชาวบ้านเป็นแมวไหมอยากได้เลยตัวที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดนะฮะนี่เลยครับ Hoglin นะครับเป็นหมูที่อยู่ในนรกลักษณะคือเป็นหมูป่าสีน้ำตาลดวงตาสีขาวแล้วก็หลังมีหนามสีดำส่วนนี้ก็คือ Zoglin นะครับมันคือหมูป่าซอมบี้ถ้าหมูป่า Hoglin ออกจากนรกเมื่อไหร่นะครับจะกลายเป็นหมูป่าซอมบี้ทันทีก็คือกลายเป็น Zoglin เลยและนี่ก็คือ Hoglin กับ Zoglin นะครับที่กลายร่างเป็นแมวมาดูตัวซ้ายกันก่อนนะครับก็คือแมวสีน้ำตาลดวงตาสีขาวหลังเป็นหนามดำมีเขี้ยวมีงาและก็อุ้งเท้าสีดำนี่ก็คือ Hoglin ที่กลายเป็นแมวส่วนตัวทางขวานะครับแมวสีชมพูตาข้างหนึ่งนะครับสีขาวข้างหนึ่งสีดำแล้วก็เห็นกระดูกนิดหนึ่งแล้วก็หลังแมวนะครับเห็นซี่โครงฝั่งหนึ่งเป็นสีดำฝั่งหนึ่งเป็นสีขาวนี่ก็คือ Zoglin ที่กลายเป็นแมวนะฮะงงไหมชื่อมันคล้ายกันมากเลยตัวที่ยี่สิบสองนะฮะ witch หรือว่าแม่มดลักษณะก็คือคล้าย villager นะครับแต่ว่าชุดสีม่วงแล้วก็สวมหมวกแม่มดนะฮะและนี่ครับแม่มดกลายเป็นแมวไปแล้วนะครับลักษณะคือเหมือนแมวแม่มดเลยเป็นแมวคิ้วหนาจมูกโต สวมหมวกทรงแหลมสีดำใส่ชุดสีม่วงแล้วก็ห้อยยา potion ด้วยนะครับบ่งบอกว่าเป็นแม่มดปรุงยาตัวที่ ยี่สิบสาม นะครับ Silverfish มันคืออะไรผมเล่นมาหลายปียังไม่รู้เลยแต่หน้าตาคือเหมือนหนอนนะครับมีหนามชอบโผล่มาจากหินแถวแถว stronghold นะฮะและนี่ฮะพอกลายเป็นแมวก็คือเป็นแมวสีเทาขนหยิกขนฟูเชื่อไหมขนาดนักวาดยังไม่รู้เลยว่านี่คือตัวอะไรก็ถึงวาดออกมาเป็นแมวขนหยิกขนฟูนี่ถ้าเกิดมีแต่แมวอย่างเดียวผมดูไม่ออกว่าคือ silverfish กลายเป็นแมวนะตัวที่ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า นะฮะมันคือ monster แมงมุมนะฮะก็คือแมงมุมตัวใหญ่ๆขาแปดขาตาสีแดงตัวสีดำแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับคือแมงมุมถ้ำนะครับแมงมุมถ้ำนะก็จะออกสีน้ำเงินดำๆเข้มๆนะฮะตัวเล็กกว่าแมงมุมปกติแต่ว่ามีพิษนี่ครับแล้วพอกลายเป็นแมวนะคือดูออกเลยนะครับว่าเป็นแมวแมงมุมนะเพราะว่ามันมีหลายตานะครับแบบแมงมุมเลยน้องกำลังไต่ผนังเหมือนพวกแมงมุมที่ชอบทำเลยส่วนสีขนของแมวนะก็เหมือนกับแมงมุมใน Minecraft เลยนะฮะทำให้รู้เลยว่าตัวไหนแมงมุมธรรมดาตัวไหนแมงมุมถ้ำเพราะงั้นตัวไหนมีพิษอย่าไปเล่นกับมันฮะตัวที่ ยี่สิบหก และตัวที่ ยี่สิบเจ็ด monster ที่หาพบเจอได้ทั่วไปก็คือซอมบี้นะฮะตัวสีเขียวใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงสีน้ำเงินและซอมบี้อีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือ drown มันคือซอมบี้ใต้น้ำนะฮะถ้าซอมบี้ธรรมดาอยู่ใต้น้ำนานๆก็จะกลายเป็นเจ้าตัวนี้และนี่ครับคือภาพน้องแมวนะครับกลายเป็นซอมบี้ไม่เดี๋ยวต้องบอกว่าซอมบี้กลายร่างเป็นแมวไปแล้วนะฮะนี่เลยตัวซ้ายนะครับแมวเขียวนะครับตาโบเสื้อสีฟ้ากางเกงน้ำเงินนะครับก็คือแมวซอมบี้เลยส่วนฝั่งขวานะครับก็คือแมว drown นะครับแมวจมน้ำนะเป็นซอมบี้จมน้ำไปแล้วนะครับใส่เสื้อน้ำตาลขัดขามีสาหร่ายเกาะนะครับอยู่ใต้น้ำมานานและก็ดวงตาสีฟ้าๆเหมือนกับเจ้าดาวเลยสีขนของเจ้าแมวก็สีเดียวกับซอมบี้ใต้น้ำเลยตัวที่ ยี่สิบแปดนะครับ zombie pigman หรือว่าหมูซอมบี้นะครับที่จะพบเจอได้ในนรกลักษณะเด่นเลยคือตัวสีชมพูนะครับฝั่งหนึ่งเห็นกระดูกขาวๆแล้วก็มีเขียวๆนิดหนึ่งมีหน้าเป็นหมูนะครับแล้วก็ชอบถือดาบทองและนี่ครับหมูซอมบี้นะครับได้กลายเป็นแมวซอมบี้หมูไปแล้วนะครับขนสีชมพูนะครับมีใส่ผ้าคลุมแบบชุดหนังเหมือนกางเกงของหมูซอมบี้กำลังจับดาบทองปักพื้นอยู่เลยถือว่าดึงจุดเด่นของหมูซอมบี้มาได้หมดเลยฮะตัวที่ ยี่สิบเก้า นะครับเจ้า Ghast ตัวอะไรไม่รู้นะครับร้องไห้อยู่ในนรกนะลักษณะคือเหมือนปลาหมึกยักษ์นะครับลอยได้ตัวเหลี่ยมๆตัวขาวๆร้องไห้ตลอดเวลานะฮะดวงตาสีแดงแล้วเวลาโจมตีก็จะเห็นดวงตาแล้วก็อ้าปากน่ากลัวมากนี่ครับนักวาดเขาก็เลยเปลี่ยนเจ้า Ghast นะครับให้กลายเป็นไม่ใช่แมวอีกแล้วนะครับแต่กลายเป็นเสือดาวมั้งเออเสือดาวขาวกำลังร้องไห้ตลอดเวลานะครับแล้วภาพที่อ้าปากนี่คือแบบโอ้โหแยกเขี้ยวตาแดงน่ากลัวมากและตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ 30 มันก็คือมังกร Ender Dragon เป็นมังกรที่อยู่ใน The End นะครับตัวสีดำดวงตาสีม่วงและนี่ครับ Ender Dragon ก็ได้กลายเป็นเสือดำนะครับเสือดาวลายดำเอ้ยเสือดำลายดาวเออเสืออะไรก็ช่างเถอะแต่ว่าดวงตาสีม่วงนะครับแล้วก็พ่นไฟแบบพลังมังกรม่วงๆนะครับก็คือ Ender Dragon ใช่เลยเอาจริงก็คล้ายๆกับ Black Panther เลยฮะแล้วจากการดูภาพแมวเมื่อกี้นะฮะทำให้ผมมีแรงบันดาลใจนะฮะนี่เลยผมเข้าโปรแกรม blockbench มานะครับเพื่อโหลดโมเดลแมวโปรแกรมนี้นะครับก็จะใช้ในการปั้นโมเดล Minecraft นะนี่ผมก็ลบ skin แมวทิ้งเลยโมเดลแมวที่ผมอยากจะทำนะครับก็คือเจ้าแมว snowman ผมก็ปั้นหัวแมวให้กลายเป็นทรงฟักทองฟักทองมันก็ต้องก กลมๆนิดนึงใช่ไหมก็เสริมความนูนด้านข้างมานะฮะนี่เอาแผ่นนี้ฝังเข้ามาในฟักทองเลยแล้วก็เพิ่มบล็อกด้านบนนะครับให้เป็นหูแมวหูแมวผมก็จะให้เป็นบล็อกแผ่นบางๆนะครับแล้วก็ก๊อปหูแมวนะครับเอามาไว้ตรงกลางหัวตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นก้านฟักทองนี่ไอแผ่นเหลี่ยมๆนี่แหละจะเป็นก้านฟักทองกับหูแมวแล้วก็มาแก้หางแมวนะครับหางแมวในภาพนะมันดูขนปุยใช่ไหมผมก็ปรับให้มันกว้างขึ้นเนี่ยหางด้านหลังเอากว้างๆเลยแล้วก็เพิ่มแผ่นบางๆตรงหางนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นขนแมวปุยๆแล้วก็มีขนตรงแผงคอด้วยนิดหนึ่งแล้วก็มาเริ่มลงสี texture กันเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฟักทองนะครับเป็นหัวแมวแล้วก็วาดหน้าฟักทองนะฮะตรงส่วนนี้ก็จะเป็นปากแมวนะครับเป็นปากฟักทองพยายามทำให้มันเป็นเหมือนปากแมวนะครับมันจะได้น่ารักไม่น่ากลัวแล้วก็ทำตาฟักทองนะครับให้เป็นตาแมวให้ตาแมวเป็นสีเหลืองเรืองแสงแล้วกันนี่ฮะได้มาแล้วครับผมแมวใส่หมวกฟักทองแล้วก็ลงเงาฟักทองไว้ตรงมุมนิดนึงด้วยนะฮะจะได้แบบว่ามีความมีมิตินิดนึงต้องบอกก่อนว่างานศิลปะผมนี่ห่วยแตกมากยิ่งการลงสีลงเงานะทำมั่วล้วนๆเลยฮะจากนั้นนะครับก็มาทำหูแมวเอาอย่างลบลบออกไปเลยนะครับให้หูมันดูแหว่งๆไม่เป็นแผ่นเหลี่ยมๆแล้วก็ลงสีชมพูเป็นหูแมวนะครับผมทำไปทำมานี่มันเหมือนหูกระต่ายมากกว่าหูแมวนะแล้วก็ลบแผ่นฟ้าๆตรงกลางหัวออกไปนะฮะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นก้านฟักทองไม่รู้เหมือนหรือเปล่าอ่ะเติมจุดเขียวๆเป็นใบไม้แล้วกันแล้วแมวนะครับเป็นแมวหิมะขนสีขาวผมก็ลงสีขาวให้แมวทั้งตัวเลยแล้วตรงอุ้งเท้าแมวนะครับมันเป็นลายสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มสลับน้ำตาลอ่อนนะฮะด้านข้างก็ต้องทำด้วยนะครับทำให้ครบสี่ด้านเลยและนี่ครับคือน้องแมวเวอร์ชั่นลงสีเสร็จแล้วนะครับผมก็เอาแผ่น texture ไปใส่เงาใน Photoshop มานะครับนี่เลยดูดีละแล้วผมก็โมเดลแมวนะครับมาเข้า mod Custom Player Model นะครับเพื่อมาแก้แอนิเมชันและนี่ครับผม snowman ที่กลายเป็นแมวนะครับตอนนี้เรามาควบคุมแมวที่เป็น snowman ละเอ้ย snowman ที่เป็นแมวนะฮะเป็นไงแมวผมน่ารักไหมแมวที่เอาคอนเซปต์มาจากนักวาดนะฮะได้แมวน่ารักมาตัวหนึ่งเลยจริงๆก็มีหลายตัวเลยนะครับที่น่ารักแล้วก็อยากทำโมเดลแต่ว่ามันมีเยอะมากเกินไปจนผมทำไม่ไหวนะครับผมเอาตัวเดียวพอแล้วกันไม่รู้ว่าเพื่อนๆอยากเห็นตัวไหนเข้ามาอยู่ในเกมอีกก็บอกได้นะแต่ถ้าจะให้ทำทุกตัวคงไม่ไหวอะมีตั้ง 30 ตัวและนี่ครับก็คือทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตใน Minecraft นะครับกลายเป็นแมวขอบคุณผลงานภาพวาดจากนักวาด Graypillow Art นะครับที่ผลิตศิลปะดีๆออกมาทำให้คนชอบ Minecraft แบบเราได้จินตนาการตามภาพที่นักวาดเขาจะสื่อเลยใครที่อยากสนับสนุนผลงานนักวาดท่านนี้นะครับก็เข้ามาใน DeviantArt นะครับแล้วก็ search ว่า Graypillow ก็หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะชอบกันนะครับผมก็มาคอมเมนต์ชวนคุยกันได้นะคลิปนี้ขอลาด้วยน้องแมวแล้วกันนะไปละเหมียวๆ